สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ ก็ผมมีคลิปดีๆผมก็นำมาฝากนะครับผม เพื่อที่จะเพิ่มยอดหรือเพิ่ม เปิดค่าการมองเห็น ใน Facebook ของเราหรือในคลิปเรียวหรือในในต่างๆนานา หรือในแพลตฟอร์มต่างๆนานานะครับผม ก็ นำมา สร้างความบันเทิงหรือสร้าง แรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆหรือเปิดค่าการมองเห็นนะครับ ก็ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปทำตาม แบบหรือเอาไปทำตามวิธีการผมได้เลยนะครับ แต่อย่าคัดลอกคลิปผมก็พอนะครับ อย่าคัดลอกเอาคลิปผมไปก็พอนะครับมันจะโดนลิขสิทธิ์เอา เอาแค่วิธีการนะครับเอาวิธีการไปทำได้เลยนะครับ ดูตามแบบผมไม่เข้าใจแล้วก็เอาไปทำได้ครับก็ คลิปที่ลงไปก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันทุกคลิปนะครับ อ่าเพราะ เราก็ เปิดสร้างรายได้ด้วยกันทั้งหมดทั้งปวงนะครับก็ ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับทุกๆคลิปเลยนะครับ คลิปนี้ก็เช่นคือกันครับก็ ฝากด้วยนะครับ ก็มาบอกวิธีการนะครับ ทำคลิปแบบเท่ๆนะครับ อ่ามาครับ ก็มาทำกันเลยอ่าวิธีการทำคลิปแบบเมื่อกี้เนี่ยทำยังไงนะครับ ผมจะพาไปดูที่คลังวิดีโอหรือคลังรูปภาพผมก่อนนะครับว่าผมถ่ายยังไงนะ และนำคลิปอะไรมาตัดต่อบ้างนะครับ สมมตินะ อ๋อเดี๋ยวนะครับ อืมอืม ตัวนี้นะครับ ตัวแรกคลิปแรก ผมถ่ายประตูบ้านผมนะครับถ่ายประตูบ้านผมก็เข้าไปอยู่ในบ้านนะครับเข้าไปอยู่ในบ้านแล้วทีเนี้ย ผมก็เปิดประตูออกมานะครับ อ่าทำท่าเดินออกมานะครับ มองซ้ายมองขวานะครับอ่า แล้วก็ งงโอ้โหไม่มีใครอยู่ กลับเข้าไปครับในห้องดีกว่า เออไว้ไม่มีใครอยู่เสร็จ กลับเข้าไปอีกครั้งนะครับประมาณนี้นะครับ อ่าก็ถ่ายยาวๆไว้เลยนะครับ คลิปที่สองนะครับคลิปที่สองผมก็ไปหาถ่ายต้นไม้ไว้นะครับถ่ายถ่ายต้นบอนนะครับถ่ายต้น ต้นอะไรไม่รู้อ่ะต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยต้นเนี้ย ตามข้างทางหรือตามป่าตามดงแหละครับผมไปถ่ายไว้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ถ่ายไว้อ่า ถ่ายยาวๆไว้เลยนะครับถ่ายยาวๆไว้อ่า ถ่ายยาวๆไว้แล้วก็ อ่าถ่ายให้มันเป็นภาพนิ่งๆนะครับภาพนิ่งๆภาพนิ่งๆแล้วแล้วเราค่อยเลื่อนขึ้นนะครับเห็นลำต้นนะครับค่อยๆเลื่อนขึ้นนะครับ ต้นเล็กๆนะครับไม่ได้ต้นใหญ่นะครับเป็นต้นบอนต้น อะไรพวกนี้แหละตามป่าตามดงนะครับ ต้นไม้มันจะสวยนะครับต้นไม้มันจะดูสวย ดูสดชื่นนะครับ วิธีการนะครับก็ประมาณนี้นะครับพอถ่ายเสร็จพอถ่ายลำต้นนิ่งๆแล้วก็ถ่ายค่อยๆขยับขึ้นค่อยๆขยับขึ้นนะครับ ก็จะเป็นต้นประมาณนี้นะครับต้นไม้นะครับ ก็ ดูแล้วเป็นธรรมชาติดีนะครับ ดูแล้วเป็นธรรมชาติดีก็ถ่ายอยู่สองคลิป คลิปที่เดินออกจากประตูแล้วก็คลิปนี้แหละครับ ก็จะพาไป ทำคลิปกันเลย ไป จะพาไปทำคลิปในแอป CapCut นะครับตัวนี้นะครับ ก็เราก็เข้าไปเลยนะครับเข้าไปเลยนะครับขอเปิดไฟหน่อยนะครับรู้สึกว่าจะมืดนิดหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่งก็เข้ามาที่แอป CapCut นะครับเดี๋ยวนะครับ โฆษณามันจะบ่อยนิดหนึ่ง โอเค เข้ามาหน้านี้เรียบร้อยแล้วเราไปเพิ่มโปรเจกต์เข้ามาเลยนะครับ สองรูปภาพที่เราถ่ายเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีรูปนี้ อ่า เพิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีรูปพระเอก อีกรูปหนึ่งนะครับอ่า รูปพระเอกอีกรูปหนึ่งนะครับ เราก็เพิ่มเข้ามานะครับ พระเอกนี่เราเอาเข้ามานะครับเอาพระเอกเข้ามา ก็จะประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่าอยู่ในประตูนะครับยังไม่ได้เปิดแต่ผมขอเพิ่มเข้าไปเลย อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะ อ่า ก็พอพระเอกเข้ามาแล้ว นะครับเราจับไอตัวที่ประตูเนี่ยตัวที่มีเราอยู่เนี่ยลงมาข้างล่างนะครับลงมาข้างล่างด้วยวิธีการใช้คำสั่ง ภาพซ้อนนะครับ ภาพซ้อนนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ใส่คำสั่งภาพซ้อนนะครับแล้วก็เลื่อนไปมันเต็ม นะครับเลื่อนไปมันเต็มนะครับโอ้ โทษที เลื่อนไปมันเต็มนะครับ อ่าจะมาประมาณนี้นะครับสองคลิปคลิปบนกับคลิปล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับคลิปบนกับคลิปล่างก็ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับอ่าประมาณนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมขอตัด อืม นะ จะยาวไปไหม โอเคโอเค ขอตัดประตูนิดหนึ่งก็แล้วกัน ประตูจะยาวไปหน่อยขอตัดประตูนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ ขอตัดประตูนิดเดียว โอเค พอดูแล้วประตูมันจะยาวเกิน โอเคนะครับ อันนี้ก็ขอตัดออกช่วงนี้นะครับ เราก็ เลือกเอานะครับเราจะ ใช้ส่วนไหนออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค นี่นะครับ อ่า ก็ไม่ได้ยากนะครับคลิปนี้ก็ไม่ได้ยากนะ ทีนี้เราก็ไปแตะที่รูปภาพที่ที่ของเราที่มีพระเอกอยู่ แตะที่รูปภาพนะครับครั้งเดียวนะครับ แล้วก็พยายามขยับลงนะครับอ่าแค่นี้นะครับ ขยับลงนะครับ ก็เลือกเอาว่าจะเอาไว้ตรงไหนนะ เลือกเอานะครับอ่า อันนี้ไม่บังคับกันนะ ก็จะประมาณนี้ประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับ ก็ ดูนะครับ เปิดประตูออก เห็นไหมครับมองซ้ายมองขวาอ่าเห็นไหมครับ ก็จะมีรูปผมเปิดประตูออกมองมองซ้ายมองขวาอยู่บนต้นไม้นะครับ อยู่บนต้นบอนนะครับอ่า ต้นบอนมีประตูนะครับต้นบอนมีประตู ต้นไม้มีประตูเนาะต้นไม้มีประตู ปิดเข้าไปนะครับปิดเข้าไปนะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับอ่า อ่าปิดเข้าไปนะอืม อืมมันก็จะประมาณนี้เนาะประมาณนี้ อ่าหมด อ่าก็จะประมาณนี้ ปึ๊บนะอ่ามันจะเร็วเกินไป เราพอพอเราปิดประตูปุ๊บเราก็ใช้คำสั่ง อ่าเลื่อนเข้าก็ได้ให้มันหายให้มันหายเข้าไปในเป็นเปลือกต้นไม้ไปเลยนะ ให้มันหายเข้าไปหายเข้าไปในเปลือกต้นไม้ไปเลยใช้คำสั่งคำสั่งคำสั่ง อ่า ภาพเคลื่อนไหวนะครับ ใช้คำสั่งภาพเคลื่อนไหวนะ ภาพเคลื่อนไหวแล้วก็ ไปที่คำสั่งออกนะครับอ่า ออกนะตัวเข้าไป ตัวที่สองเลื่อนนะครับเลื่อน ก็ เดี๋ยวนะเลื่อนเข้าอ่าโอเคเลื่อนเข้า อ่าแล้วก็ขยับตัวสีแดงนิดนิดหนึ่งอ่ามันก็จะค่อยๆเลื่อนเข้าเห็นไหมครับ ถ้ามันเลื่อนเร็วเกินไปก็ไม่โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวนะ โอ้มันเลื่อนเลื่อนไกลเกินนะครับ แป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวนะ มันเลื่อนไกลเกินแก้นะครับแก้นะ แก้นะครับ อืม แก้นะครับ เดี๋ยวนะครับขอ โอเคตรงนี้นะครับ มันเลื่อนไกลเกินเมื่อกี้นี่ อ่าไปภาพเคลื่อนไหวนะครับ บอกนะครับ นิดเดียวนะครับ โอเค นะครับเลื่อนมานะครับ มันก็จะค่อยๆเลื่อนเข้าเลื่อนเข้าเลื่อนเข้าเลื่อนหายนะครับ มันก็จะค่อยๆเลื่อนหายเข้าไปในเปลือกไม้นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วก็ ดูลำต้นขึ้นไปนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้สวยๆนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับก็ อ่าประมาณนี้นะครับก็ตัดออกก็ได้นะครับถ้า ถ้าตรงที่มันเลื่อนเนี่ยมันไกลนะครับตัดออกก็ได้แต่ง แต่งนิดหนึ่งนะครับ แต่งนิดหนึ่งนะ โอเค อ่า ประมาณนี้เนาะ ปึ๊บ ก็จะเลื่อนขึ้นเร็วนะครับประมาณนี้อ่า มันก็จะขึ้นเร็วขึ้นเร็วกว่าเดิม เอาอีกก็ได้นะครับ เอาอีกก็ได้ อ่าโอเค น่าจะได้ละ ดูนะครับทีนี้ มันก็จะเลื่อนหายแวบเข้าไปในต้นไม้นะครับแล้วก็ มานิดหนึ่งแล้วก็ขยับขึ้นไป อย่างรวดเร็วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับก็ ประมาณนี้ โอเค น่าจะได้อยู่นะครับ อ่า ลองดูนะครับลองเล่นดูเนาะ ลองเล่นดูอ่าโอเคลองเล่นดู อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เปิดประตูออกมานะครับเปิดประตูออกมา มองซ้ายมองขวานะครับมองซ้ายมองขวานะครับ เราก็ใส่เสียงเอฟเฟกต์เสียงเพลงเสียงอะไรเข้าไปนะครับมันก็จะดูดีนะ ดูดีเสียงนกก็ได้นะ เสียงนกร้องจิ๊บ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 ก็ได้นะครับอ่า มันจะได้เป็นธรรมชาติในป่าเนาะ ก็ประมาณนี้อ่าประมาณนี้นะครับ อืมในป่านะครับอ่าก็หายไปนะครับเลือนลางหายไป เออนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นไปบนต้นไม้นะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับอ่า แล้วทีนี้เราก็กดส่งออกไปนะครับกดส่งออกไปถ้าคลิปเราโอเคแล้วนะครับ คลิปเราโอเคแล้วก็กดส่งออกไป เราก็ไปดูที่ คลังรูปภาพของเราหรือคลังวิดีโอของเรานะครับ เราใช้ได้ไหมนะครับ ประมาณนี้เนาะ อ่า ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อืม เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ อ่าก็ไปดูที่คลังรูปภาพนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับอ่า ก็จะเปิดประตูออกมานะครับ เปิดประตูออกมาเห็นไหมครับโอเค มองซ้าย อืม มองขวานะครับอ่า แล้วก็เข้าไปเหมือนเดิมนะครับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ครับคลิปสวยๆเท่ๆนะครับ อ่าไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนๆเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ